สูตรยูไม่สูตรกาว สูตรผมเอง สูตรยู iucc สูตร IU ใส่แล้วเท่เสมอ ใส่ได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าคุณจะจมดิน คุณจะซื้อผักสวัสดีครับลุงแซม โอ้โหอย่างเท่เลย ยังไม่ถึงบทลุงแซมใจเย็นให้ผมพูดก่อน สูตรยูจะอยู่กับคุณเสมอ 10 Robux สูตรยูไม่สูตรกาวพร้อมกางเกง ฝากหน่อยนะครับ ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ 10 Robux สูตรยูสูตรยูสูตรยูไม่สูตรกาว ซื้อได้เลยครับ ลิงก์ใต้คลิปอ้าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ไม่ได้พูดถึงนานเลยนะครับ การแจก raccoon <laughs> ในที่สุดนะครับ <laughs> ผมกลับมาแล้ว ในที่สุดการแจก raccoon ผมรู้นะครับว่าทุกคนนะครับก็รอวันนี้อยู่ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะแจก raccoon นะครับสัก 2 ตัวเลยแล้วกันนะ ถือว่าเป็นการหายไปนานนะอ่ะเอาไปเลย 2 ตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาประกาศผู้โชคดีทุกเช้าแล้วกันนะครับว่าวันหนึ่งอาจจะทำ2คลิปจะได้รู้นะครับ ใครที่แบบรอว่าเป็นผู้โชคดีหรือเปล่าก็มาดูตอนเช้าได้นะ แต่บางวันถ้าผมไม่ลงคลิปเช้าคือหลับนั่นเอง <laughs> ไม่มีอะไรมากนะครับหรือไม่ก็คิดอะไรไม่ออก <laughs> หลับดีกว่า พอแล้วไม่ทำแล้วคลิปเลิกเป็นยูทูบเบอร์แล้วอ่ะเอาเป็นว่านะครับก็แจก raccoon นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสปอนเซอร์สุดเร้าใจของเราเนี่ยก็คือ Bew PaKorn ร้าน Bew PaKorn นะครับ ตอนนี้ trade ได้หมดเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะ T-Rex หรือว่าเจ้าตัว Toucan ที่เราจะมาทำในวันนี้ <laughs> หรือว่าจะเป็นอะไร something like that นะ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากนิดนึง แล้วก็นะครับเสื้อน้องยูก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับ ใครอยากใส่สูทแบบสุดเท่แบบนี้นะครับ ก็10 Robux <laughs> 10 Robux นะครับอ่ะไปวันนี้เดี๋ยวเราไม่รบกวนแล้วรบกวนแค่นี้นะครับ แจกและคุณนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วย อ๋อลืมบอกเลยคอมเมนต์ยังไงใช่ไหมพิมพ์ชื่อ Roblox ของตัวเองแล้วก็บอกเหตุผลมาด้วยนะครับ ว่าทำไมถึงอยากได้นะ เดี๋ยวผมก็จะเอา raccoon ไปให้นั่นเองนะครับ โอเคอ่ะประมาณนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะกลับมากับน้องตูแกนโอ้ my god โอ้ยมาแล้ว <laughs> คลิปนี้เนี่ยผมจะทำเมื่อประมาณ 10 วันที่แล้วนะ ตั้งแต่ช่วง Toucan ฮิตๆนะครับ ครับผมโดนปิด trade ครับ <laughs> ไม่ได้ทำนานเลยนะครับ จะมีต้นหนึ่งที่ผมนะครับต้องการจะทำให้นี่โอ้โห ติดเยอะมากเลยนี่คือเจ้า Elephant Ears นะครับ เป็นระดับ Prismatic ที่หายากที่สุดในเกมณตอนนี้นะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ หายากกว่าทุกผลไม้นะครับ หายากกว่าเจ้า Bone Blossom ด้วย เพราะว่า Bone Blossom ไม่ใช่ Prismatic <laughs> นะครับ แต่ถ้าจะให้หายากจริงก็ candy นั่นแหละนะครับ แต่ว่า candy ไม่ใช่ Prismatic ขอเรียกว่า Prisma โอ้ยแหลก <laughs> แหลกเหลือเกินโห ส่วนใครเนี่ย เดี๋ยวระเบิดทิ้งนะครับ ส่วนนี้ติดเยอะเกินไป ติดเยอะเกินไปจริงๆ โอ้โหหน่วง <laughs> โอ้โหหน่วง เดี๋ยวเราจะระเบิดสวนนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็คือจะมีเจ้าตัวนี้ด้วยนะ Honeysuckle แต่ว่าทำไม่ทันแล้วนะครับ เจ้ามันใหญ่อันนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าโดน nerf แล้ว แต่ไม่เป็นไรแต่เรายังมีเจ้า Elephant Ears นะครับที่ยังไม่โดน nerf มีแค่เจ้าน้อง Toucan นะครับที่โดน nerf ไปนิดๆหน่อยๆนะครับไม่คูณไม่เยอะ แต่คูณไม่เยอะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้น้อง Toucan ผมเนี่ยเลเวล 85 ได้มั้ง Toucan ใช่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะมี 2 EP นะ EP แรก EP นี้เนี่ยยังไม่เต็มร้อยนะครับเลเวลตันเนี่ยก็คือ 100 นะครับ ขออนุญาตไปฟาร์มเลเวลก่อน ซึ่งเลเวลของเขาเนี่ย 84 นะครับเหลือ16 เลเวลคูณ 7.28 <laughs> วัดคูณอะไรขนาดนี้ เร้าใจเลย <laughs> เร้าใจเลยนะครับวันนี้ ซึ่งมีอยู่ 8 ตัวนั่นเอง แต่ว่าอีกรหัสหนึ่งนะครับ นี่คือน้องบอลลูนนั่นเองที่ผมซื้อมานะครับ น้องบอลลูนที่มีเจ้า Elephant Ears เนี่ย เอาไว้แบบอาจจะใช้ได้คูณมาปั๊มได้นะครับ เขาใส่สัตว์เลี้ยงได้แค่ 3 ตัวเองนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นผมก็เลย ใช่ครับ ร้านบิวบากรมีสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน เรียกได้ว่าคือคุณอยากจะปลดล็อกช่องไหนเนี่ยเอาปลาดาวนี้ไปใส่เรียบร้อย แล้วก็ผมก็ใส่ปลาดาวให้น้องบอลลูนเนี่ยครบแล้วนะ เรียกได้ว่าใส่สัตว์เลี้ยงได้ทั้งหมดนะครับ8ช่องเลย ใครต้องการใส่สัตว์เลี้ยง8ช่องเนี่ย แล้วก็ราคาย่อมเยามากๆนะครับ ร้านบิวปกรณ์เหมือนเดิม <laughs> เลเวล77 กับ 83 นะครับ 2 ตัวนี้ ซึ่งถามว่าผมให้เขาไปแล้วตัวหนึ่ง เราเอามาทำไมนะครับ 2 ตัวนี้ ไม่มีอะไรอ่ะใช้เองเฉยๆ <laughs> พอดีว่าไข่ยังใส่ได้ไม่หมดอ่ะเนี่ย <laughs> ใช้เองนะครับ ก็ฝากร้านบิวปกรณ์อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่ครบหมดแล้วเย้ไม่ต้องเสีย 3,000 Robux เมื่อกี้ถ้าใส่โอ้ยเมื่อกี้ถ้าใส่คาปิบาร่าไปนี่ร้องไห้นะ <laughs> คาปิบาร่าตัวละ 20,000 Robux พูดเพลินไปหน่อยเกือบลืมดูอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนขออนุญาตนะแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ขออนุญาตระเบิดสวนแป๊บหนึ่งเฮ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ ค้างเหลือเกินโอเคเรียบร้อยครับ รหัสน้องบอลลูนที่ <laughs> เปลี่ยนรหัสก็ยังแหล่งเหมือนเดิมขออนุญาตเคลียร์ก่อนแล้วกันโอเคเหลือไว้ต้นหนึ่งนะครับเอาไว้ทำอันใหญ่นั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าพวกนี้ Honey Suckle เนี่ยก็ไม่เอาแล้วละกันนะอ่ะ ขุดได้หมดเลยนะครับก็ไม่น่าจะได้ใช้นะครับอ๋อมี Reclaimer อยู่ตั้ง40กว่าอันรหัสนี้โอเคขอบคุณครับ <laughs> เก็บเอาไว้นะเผื่อแบบพี่แก comeback ในอนาคตนะครับแต่ว่าไม่น่านะไม่น่า comeback แล้วนะครับโดนแก้ไปแล้ว โอเคโล่งแล้วครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะเริ่มอันนี้ก่อนดีกว่าเริ่มอัปเกรดนะครับอัปเกรดการใส่สัตว์นั่นเองตอนนี้ได้แค่3นะครับทุกคนอ่ะเราต้องติ๊กให้ถูกนะครับนี่เลยตรงนี้นะสีส้มแล้วก็ใส่29เข้าไปอ่ะเวลแรก 29เวลที่2คือ30โอเค เวลที่3คือ45โอเค เวลที่4คือ60โอเคแล้วก็75ครับสุดท้ายเรียบร้อยเรียบร้อยครับ <laughs> รวดเร็วมากนะครับก็ร้านเป็นอุปกรณ์เหมือนเดิมนะอันนี้ถ้าใครต้องการนะครับใส่สัตว์เลี้ยง8เนี่ยไม่ต้องเสีย Robux เป็นหมื่นนะเหมือนผม <laughs> ยุคนี้ มันเยี่ยมยอดไปแล้วยุคนี้แบบราคาย่อมเยาวมากงั้นต่อไปนะครับเราใส่เจ้าทูแคนลืมเลยเดี๋ยวทูแคนมารหัสนี้แป๊บหนึ่งทูแคนทูแคนทูแคนใส่ทูแคนยักษ์ไปให้หมดเลย1ตัวโอเคเท่านี้นะครับทูแคนก็เต็มสวนทะแดงเรียบร้อยเย้ <laughs> ใหญ่มากอ่ะสิ่งต่อไปที่ต้องเตรียมนะครับหลังจากตูแกนนะครับคือสปริงเกอร์ครับผมมีอยู่18อันครับ <laughs> รหัสนี้โอ้โหฟาร์มอะไรขนาดนั้นนะครับอ่ะปล่อยไว้คืนหนึ่งนะผมก็ฟาร์มไว้คืนหนึ่งก็โอเคโอ้โห basic มีเป็นพันเลยนะโอเคมาทุกคนพร้อมนะครับเราสูตรทุกอย่างเนี่ยครบเซตนะโอเคไหมครบหมดทุกอย่างนะครับแต่ก็เจ้า Elephant Ears เนี่ยก็เป็น พืชฤดูร้อนนะครับครบหมดเนาะเหลือแค่ตูแกนนะครับบินระหว่างกลางหน่อยเนาะแค่นั้นก็พอมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าปักอันแรกเลยนะครับเป็น basic จริงๆอันเดียวก็ได้นะครับมันไม่ stack กันนะทุกคนแต่ว่าก็เพื่อความสบายใจก็ปักเยอะๆไปได้เลยโอเคมาเริ่มเลยตูแกนตูแกน ทำงานทำงานตูแกนมาดูซิว่ารอบแรกนะครับเป็นไงบ้าง ตูแกนก็บินตรงกลางนะทุกคนเหมือนเดิมนิสัยเหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนอุ้ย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 เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว <laughs> เริ่มมาแล้วเป็น golden ครับโอ้โอ้นี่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 โอเคโอเค โอเคโอเคคือถ้าจะให้ดีกว่านี้เนี่ยคือออกเกมนะทุกคนออกเกมได้นะแล้วก็จะโตทีเดียวเลยน่าสนใจนะผมออกเกมดีกว่าทุกคนไป สปริงเกอร์จะได้แบบไม่ลดเวลาด้วยนะโอเคอ่ะเดี๋ยวทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันอีก ประมาณ20นาทีนะครับมันจะได้โตให้หมดเลยนะจะได้สะใจนะครับโอเคเจอกันครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ก็20นาทีพอดีแบบเป๊ะๆเลยนะฮะดูหน่อยสิตูแคนทูแคนทูแคนสปริงเกอร์คือครบเนาะโอเคครบมากครับ ครบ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 ตูแคนทูแคนอยู่กลางๆใช้ได้ใช้ได้ ตุ้มเป็นไง เอ๊ะไม่ใหญ่หรอ ทำไมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นทูแคน <laughs> เฮ้ยวัด ทูแคน มันเกิดอะไรขึ้น แล้วโตไม่เต็มวัยด้วยนะโตแค่ 17% โอ้เริ่มมาแล้วหรือเปล่านี่ไงแดงๆแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ใหญ่เลยนะ ทำไมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเห็นไหมอันเล็กมากเลยอะทูแคนไม่ใช้งานไม่ได้หรอดูทุกคนผมรอนะครับสปริงเกอร์คือหายหมดแล้วนะ master ก็คือผ่านไปแล้วนะครับ8นาทีออกเกมก็ไม่ได้นะออกเกมก็ได้นั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้นะออกเกมก็ได้อันเล็กนะครับแล้วก็ มานั่งรอแบบนี้เนี่ยก็คือสปริงเกอร์เนี่ยเสียแบบเสียฟรีเลยอ่ะทุกคนดูโอ้โห10 นาทีได้แค่ดอกเดียวเองอันเมื่อกี้เนี่ยโอ้โตช้ามากๆผมว่านะเดี๋ยวผมเสียสละเจ้าตูแกนตัวเล็กนะครับเอากบสีฟ้ามาดีกว่านะครับจะได้ boost ตุ้ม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 ทีเดียวรัวๆดีกว่าเนาะโอเคเจ้ากบมาแล้วครับเรียบร้อยกบสีฟ้าดูครับอันนี้คือ <laughs> เศษซากนะครับที่เสียสปริงเกอร์ไปอันหนึ่งนะครับเป็น master เลยนะแล้วก็ไม่โตเลยนะครับออกเกมก็ต้องออกสัก2 ชั่วโมงอ่ะต้นนี้เนี่ยก็คือโตยากแบบยากมากนะ ก็นะโอเคใช้กบมาเร่งคุ้มมากๆนะครับใช้กบมาเร่งเนี่ยคุ้มสุดๆนะครับโอเคตอนนี้นะครับ20 วินาทีรอบแรกของจริงจะมาสักทีนะครับโตยากมาก โตยากมากๆเนี่ยโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราย้ายมาอยู่กลาง ติด master ติด godly ติด basic นี่นู่นนี่นั่นโอเคติดให้หมด แล้วก็ย้ายกลางเนาะ4 วิ4 วิ4 วิ ตุ้ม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 กบช่วยหน่อยนะเจ้ากบน้อย เย่ <gasps> โอ้นี่กบโอ้ <laughs> โอ้กบใช้งานดีมากโอ้แต่ว่าโอ้ตูแกนโดน nerf ยับเลยครับแต่ว่าเขาก็ให้คูณเยอะอยู่นะเนี่ยคูณตัวนี้ก็6กว่าๆเลยนะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะปกติมันควรจะใหญ่กว่านี้สิคูณ6กว่าๆแป๊บหนึ่งนะผมหาข้อมูลก่อน Elephant Ears เนี่ยเขา <laughs> เอาออกจากฤดูร้อนเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยเอาออกจากตูแกนน่ะ ผมว่ามีสิทธิ์แน่เลยอ้าวเดี๋ยวนะเขาไม่ได้บอกแล้วว่าเป็น พืชฤดูร้อน เอ้า <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยไปเอามาจากไหนคุณเจนโด Elephant Ear เนี่ยคือพืชฤดูร้อนโอ้โหเอาออกแบบนี้เลยเหรอเอ้า โอ้โหเอาออกแบบเงียบๆด้วยนะแบบ <laughs> กะไม่มีใครรู้เลยผมรู้คนหนึ่งอะเฮ้ยพี่โอ้ย <laughs> เฮ้ยพี่แรงเกินโอ้เขาไม่ได้เอาแค่แบบ Honeysuckle ออกครับเขาเอา <laughs> Elephant Ears ออกด้วย แล้วเจ้า Elephant เนี่ยจะเก่งตรงไหนล่ะเนี่ยไม่มีเลยครับทั้งที่บอกว่าเป็น Summer Seed นะเนี่ย Summer Seed Pack เนี่ยก็คือ Seed ฤดูร้อนแต่ไม่ใช่ผลไม้ฤดูร้อน <laughs> ผมงงกับคุณเจนเดล คือก็รู้แหละว่าตูแคนมันโกงอ่ะแต่คุณจะออกแบบนี้ไม่ได้โอ้โหออกเลยหรอจุดจบแล้วครับ นี่คือจุดจบของน้องทูแคนของจริงแล้วครับคือตอนแรกเนี่ยเจ้า Honeysuckle เนี่ยอ่ะโดน nerf ไปไม่เป็นไรนะครับเรียกได้ว่าเอาออกแต่นี่ทำเกินไปมากๆครับ <laughs> ผลไม้ที่ฤดูร้อนของจริงเนี่ยฤดูร้อนมากๆเนี่ยยังเขียนตรงนี้เลยว่า Summer Seed เนี่ยฤดูร้อน ก็ยังเอาออกแล้ว toucan จะมีประโยชน์อะไรเนี่ย Tropical Plant นะครับอ่ะ ดูหน่อยสิยังใช้ได้กับอ่ะกล้วยอ่ะอันหนึ่งกล้วย กล้วยแค่นั้นอันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะนี่ขี้โม้นะครับลองแล้วใช้ไม่ได้ทุเรียนเหรอก็ไม่ work อ่ะครับมีชิ้นเดียวครับที่ใช้งานได้นะครับเอ้ย Elephant Ears นะครับฤดูผลไม้ที่สุด rare นะครับกับนกทูแคนที่หายากมากๆเนี่ยคือดับสิ้นเลยนะ <laughs> ดับสิ้นแบบเล่นไม่ได้จริงๆนะครับ banana อ่ะมี banana หนึ่งรหัสนี้มีไหมนาน่าอ่ะมี banana นะครับ seed banana อยู่64 ชิ้นอ่ะออกไปเลย <laughs> ออกไปเลยคลิปนี้พออันที อ่ะมาดู banana ดีกว่าอ่ะกบสิวิระวังเมล็ดนะครับแล้วก็ <laughs> วางสปริงเกอร์ไป แบบเศร้าๆนะครับเรียบร้อย อ่ะดูกล้วยดีกว่า มานั่งดูกล้วยดีกว่าอันนี้เอ้ยเอ้ยโอเค กล้วยเราโตแล้วครับโอเค <laughs> มานั่งดูกล้วยดีกว่ามาคลิปนี้เปลี่ยนละเปลี่ยนมาดูกล้วยกล้วยมีตั้ง60กว่า seed เดี๋ยว <laughs> ผมเอารหัสของผมเนี่ยมาเร่งโตดีกว่า <laughs> กลายเป็นคลิปอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ <laughs> โอเค อ่ะดูอีกนิดนึงดูอีกนิดนึงนะครับกล้วยเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูหาข้อมูลแป๊บนึงว่ากล้วยมีอัตราการติดเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่จะติดแบบใหญ่มากๆนะครับอ่ะมาเรามาหากล้วยยักษ์ดีกว่าโอ้ 1% ไม่ยากเลยทุกคนง่ายๆอันนี้ง่ายมากๆต้นหนึ่งเนี่ย4ผล64คือรอบต่อไปเนี่ยติด1 ล้านเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> โอเคกบเอาออกเลยนะครับกบเอาออกเดี๋ยวเราจะใส่แบบใส่สุดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวอัด Robux เลยแล้วกันนะครับอัด Robux แบบตุ้มทีเดียวนะครับแบบเยอะๆเลยโอเคเดี๋ยว รหัสของผมเอาเข้ามาก่อนแล้วกันเดี๋ยวมากด Robux เนาะอันนี้ตื่นเต้นกว่าเยอะเลย <laughs> โอ้โอ้ <laughs> เนี่ยจริงๆไม่ต้องเร่งก็ได้นะครับก็คือแบบโตง่ายมากๆน่าจะหากล้วยยักษ์เนี่ยไม่ยากเลยนะเนี่ยเราไปเติม Robux ให้หน่อยเดี๋ยวเราจะเก็บนะครับเก็บทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยววางไป64 seed เลยนะ <laughs> นะครับวางให้ตรงกับสปริงเกอร์แล้วก็เจ้านกทูแกนให้หมดเลยเดี๋ยวผมเอาเจ้าทูแคนออกก่อนดีกว่าโอ้ตัวเร็วตัวเร็วครับทุกคนเห็นไหมตัวเร็วมากตัวเร็วมากโอเค โอเคกล้วยโอเค ลูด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  โอเคอ่ะ60ต้นดูสิ <laughs> จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย60ต้น อ่ะลูดไปลูดไป ลูดไปลูดไปโอเคเหลือ12ต้น อ่ะลูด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 ต่อลูดต่อไม่มีทูแคนมาบังลูดต่อ2ต้น2ต้นสุดท้ายต้นเดียว เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็อ่ะเพื่อความ very sure นะครับเราตั้งสปริงเกอร์ใหม่ก็รอบหนึ่งเรียกได้ว่า <laughs> ตั้งแบบไม่เปลือง ตั้งแบบตั้งหมดช็อกเก็ตอ่ะเจ้าช็อกโกแลตก็ตั้ง ตั้งให้หมดอ่ะเรามากด Robux ดีกว่าแต่ว่าก่อนอื่นเราใส่น้องทูแกนเข้ามาก่อนเตรียมดูอีกรอบหนึ่งทูแคนเรามี8ตัวเรียบร้อยกด Robux ได้เรียบร้อยอ่ะทูแกนบินเข้ามาในบ้านก่อนเร็ว เร็ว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 โอเคกลาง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  มีคนแหวกอยู่ตัวหนึ่งอ๋อเริ่มมีต้นไม้ครับเริ่มมีต้นไม้ก็จะยากขึ้นโอเคตรงจังหวะนี้นั่นโดนหมดครับทุกตัว <laughs> โอ้ทะลุยันข้างล่างเลย <laughs> โอ้เดี๋ยว ไปเก็บยังไงเนี่ยเอ้าแล้วคือลงไปไม่ได้ด้วยครับคือผมต้องกระโดดลงไปแล้วก็เก็บอ่ะเมื่อกี้อ่ะอันใหญ่สุดอันนี้ชึบ300กิโลครับ โอเคมันกว่าเยอะเลยครับ <laughs> เรียบร้อยนี่คือ300กิโลอ่ะเก็บให้หมดดูสิเป็นไงได้ไหม เก็บนี่อันใหญ่ๆอันนี้อู้อันนี้หรือเปล่า อู้เก็บไปแล้วครับเมื่อกี้ banana เมื่อกี้เก็บไปแล้วครับอันใหญ่สุดเก็บไปแล้วนะ banana อันนี้200กิโล มีเท่าไหร่มี100กิโลมีสูงสุดได้กี่กิโลคลิปนี้ไปไหนไม่รู้แล้วตอนนี้ <laughs> นะครับ300กิโลครับ อันนี้คือ300กิโลโอเคนะจานนี้นะก็คือยังอันเมื่อกี้อันแรกที่เราเก็บมาเนี่ยใหญ่กว่านะนี่เลยอันนี้คือ342กิโลครับน่าจะติดใหญ่เรียบร้อยนะครับติดใหญ่อยู่2ชิ้นนะ ก็ถือว่าโอ้โห warp ได้เลยเหรอ โอ้ อ่ะโอเค370 Robux อ่ะเอาของมาฝากเอาอ่ะขอบคุณมากเลยนะ <laughs> ค่าตอบแทนอ่ะได้มาแล้ว banana นี่คือ banana เทียบกับต้นนั้น banana ใหญ่กว่า <laughs> banana บ้านใครเนี่ยแต่ว่าครับเจ้าต้นนั้นก็ยังคลั่งเหมือนเดิมนะคลิปก่อนกลับไปดูกันได้นะโอเคไม่รู้แวะไหนแล้วตอนนี้ <laughs> นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีกล้วยแสนอร่อยนะครับกินอันนี้คือจริงๆไม่ต้อง Robux แล้วนะ เก็บไปเรื่อยๆนะครับแค่ตั้งสปริงเกอร์แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆโอเคงั้นคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกับกล้วยยักษ์เอาไว้เท่านี้นะครับที่ใหญ่กว่า <laughs> ใหญ่กว่าทุกอย่างยกเว้นอันล่าสุดอันนี้ที่มันคลั่งเกินไปเดี๋ยวนะ <laughs> จะลงคลิปแล้วอันนี้อะไรนี่ <laughs> พอยืนตรงนี้ปุ๊บทำไมกล้วยมันเรืองแสงขนาดนี้ <laughs> บั๊กมั่วไปหมดแล้ว <laughs> อะไรเนี่ยเดี๋ยวโอ้ผมถือทุกๆอย่างได้พร้อมกันนี่มันอะไรกันเนี่ย <laughs> ถือกล้วยเอากล้วยมาถือซิ ได้หลายอัน สัตว์เลี้ยงก็ถือได้หลายตัวพร้อมกัน อ่ะทุกคน <laughs> คลิปนี้ไม่รู้อะไรก็ไปไม่รู้แล้วตอนนี้ <laughs> ไม่รู้จะจับจุดอยู่ตรงไหนดี โอ้ ตอนนี้กลายเป็นสัตว์กลายพันธุ์นะครับ กลายเป็นสัตว์รวมตัวกันโอ้ my god ว้าว นี่มัน สัตว์ชนิดอะไรกันครับเนี่ยโอ้ my god โอ้ สนุกจริงๆเลยนะเนี่ยเอาละเอาละดูแคนไม่เอามาแล้วกันนะเดี๋ยวปิดเพราะตอนนี้เนี่ยมันเท่ซะเหลือเกินนะครับทุกคนดูความเท่นี่สิว้าว เอาละนี่คือสัตว์เทพนะครับสัตว์เทพในตำนานนะครับว้าวนี่มันสุดยอดจริงเลยไม่มีสัตว์ตัวไหนที่เท่ไปกว่านี้แล้วนะครับ <laughs> ดูข้างหลังครับอ่ะเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ <laughs> สัตว์ประหลาดไปแล้วตอนนี้